สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทไซดาบี้ออยล์มรกตจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ Life Cycle Assessment หรือว่า แอล ซี เอ นะคะ เป็นแนวทางการประเมินด้านสิ่งแวดล้อม ที่พิจารณาตลอดวัฏจักร ก็คือกระบวนการวิเคราะห์ประเมินค่าผลกระทบของผลิตภัณฑ์ ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมตลอดช่วงชีวิตของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบ กระบวนการผลิต การขนส่ง การใช้งานผลิตภัณฑ์ การนำมาใช้ใหม่หรือการแปรรูป และการจัดการเศษซากของผลิตภัณฑ์หลังการใช้งาน โดยพิจารณาถึงปริมาณพลังงานและวัตถุดิบที่ใช้ รวมถึงของเสียที่ปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสุขอนามัยของชุมชน เพื่อที่จะหาวิธีการในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด และมีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดโดย แอล ซี เอ นะคะ มีความแตกต่างจากเครื่องมือด้านสิ่งแวดล้อมเครื่องมืออื่นๆ เพราะจะพิจารณาผลกระทบตั้งแต่จุดเริ่มต้นของวัสดุ ตัวอย่างเช่นกระป๋องอลูมิเนียมจะมีการคำนวณการใช้พลังงาน วัตถุดิบ และการสร้างมลพิษ มลพิษตั้งแต่การถลุงแร่ กล่าวก็คือขั้นตอนการถลุงแร่นะคะ มีการใช้เชื้อเพลิงเท่าไหร่ ใช้น้ำอย่างไร และเกิดสารพิษ หรือว่ามลพิษประเภทใดเท่าไหร่ จะถูกนำมาคำนวณทั้งหมดและเมื่อส่งวัตถุดิบมายังโรงงานระหว่างทางเนี่ยมีการใช้พลังงานหรือว่าเชื้อเพลิงประเภทใด ปริมาณเท่าไหร่ก็จะถูกนำมาคำนวณทั้งหมด เพราะฉะนั้นหากวัตถุดิบถูกส่งมาจากต่างประเทศระยะทางยิ่งไกล ปริมาณเชื้อเพลิงที่ใช้ก็มากขึ้น ค่าที่คำนวณได้ก็จะมากขึ้นตามกันค่ะ หรือแม้แต่ในขั้นตอนการใช้งานก็จะมีการพิจารณาพลังงานที่ใช้อย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนรับประทานต้องนำมาต้มให้สุกก่อน ดังนั้น พลังงานในการต้มสุกก็จะถูกนำมาคำนวณเช่นกันและปลายทางหากบรรจุภัณฑ์นั้นสามารถรีไซเคิลได้ก็จะถูกนำไปคำนวณในทางตรงข้ามกับบรรจุภัณฑ์ที่ไม่สามารถรีไซเคิลและต้องนำไปฝังกลบหรือเผา ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะส่งผลต่อการคำนวณทั้งหมด การประเมินวัฏจักรชีวิตเป็นส่วนหนึ่งในมาตรฐานระบบจัดการสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมหรือว่า ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน โดยมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ แอล ซี เอ เนี่ยถูกบรรจุใน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่ สี่พันสี่สิบ ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษามาตรฐานเพิ่มเติมได้จาก ไอ เอส โอ ฉบับดังกล่าวนะคะ ประโยชน์ของ แอล ซี เอ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือผู้ที่ทำการประเมินเนี่ยจะได้ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจ ในการสร้างความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยจะสามารถประยุกต์ในการพัฒนาทั้งรูปแบบและกระบวนการผลิตได้ อาทิข้อมูลจะบ่งชี้ว่าขั้นตอนใดสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ผู้ผลิตก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขหรือว่าปรับปรุงกระบวนการนั้น หรือหากค่าประเมินบ่งชี้ว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมสูงในขั้นตอนการขนส่ง ซึ่งในขั้นตอนการขนส่งเนี่ยตัวแปรหลักก็คือเชื้อเพลิงใช่ไหมคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปริมาณเชื้อเพลิงที่ใช้แปรผันตามระยะทางและน้ำหนักของสินค้า สภาพของพาหนะ ดังนั้นผู้ผลิตจึงต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวแปรเหล่านี้ เพื่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยลง อาทิการลดระยะทางการขนส่ง การลดขนาดของบรรจุภัณฑ์และน้ำหนักหรือว่าอื่นๆ ผู้ผลิตจึงสามารถใช้ แอล ซี เอ เพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี และหลังการพัฒนานะคะยังสามารถประเมินผลได้จากค่าของ carbon footprint ที่ลดลงได้ ตอนหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ carbon footprint กันต่อนะคะ และวันนี้นะคะก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE ค่ะ T I P M S E T I P M S E แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ามา talk เรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ